สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Zoom ในระบบโทรศัพท์ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ ซึ่ง Zoom สามารถใช้ได้ทั้ง 2 ระบบ โดย iOS ต้องไปดาวน์โหลดใน App Store นะครับ ส่วน Android เราจะไปดาวน์โหลดใน Play Store นะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะมาสาธิตการใช้ Zoom ในโทรศัพท์ของระบบ iOS นะครับ ขั้นแรกให้เราไปที่ App Store นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Zoom หลังจากนั้นให้เราเลือกตัวนี้เลยครับ Zoom Call Meetings ให้เรากดดาวน์โหลดเลยครับ โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดใช้เวลาสักครู่นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกไปที่หน้าจอหลักของโทรศัพท์เราเลยนะครับ และให้เราไปหาโปรแกรม Zoom นะครับ ที่เป็นรูปกล้องสีฟ้าตรงนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นให้เรากด Join a Meeting ครับ พอเรากด Join Meeting แล้วนะครับ ต่อไปเราก็กรอกรหัส Meeting ID 10 หลักนะครับ ที่ครูได้ให้มานะครับ อันนี้จะเป็นรหัสสมมุตินะครับ พอกรอกรหัสเสร็จแล้วก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อครับผม ให้ใส่เป็นชื่อของเด็กนักเรียนครับ หลังจากนั้นกดจอยครับ หลังจากนั้นให้เราใส่รหัส password เข้าไปด้วยนะครับ password ในที่นี้ครูผู้สอนก็จะแนบมาพร้อมกับหมายเลข Meeting ID 10 หลักนะครับ ให้เรากรอก password เข้าไปหลังจากนั้นรอสักครู่นะครับ เพื่อให้ครูผู้สอนได้ทำการยืนยันนักเรียนเข้าห้อง ตอนนี้ครูผู้สอนได้ทำการยืนยันเข้าห้องแล้วนะครับ นะครับ หลังจากนั้นลงมาดูตรงมุมด้านล่างครับ ผู้ปกครองจะเห็นกล้องนะครับ ที่เป็นตัวสีแดงขีดทับอยู่ให้ผู้ปกครองกดทับไปนะครับ เพื่อทำการเปิดกล้อง กล้องมาแล้วเห็นไหมครับ ตอนแรกกล้องจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราทำการเปิดกล้องมุมด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปกล้องปุ๊บ เราจะเห็นหน้าเราอย่างนี้นะครับ อันนี้ครูผู้สอนปิดกล้องไปแล้ว เหมือนจะอายนะครับผม ทีนี้ ครูผู้สอนก็จะสอนไปนะครับ สอนไป พอครูผู้สอนสอนเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการออกจากห้อง วิธีออกจากห้องคือกดที่ปุ่ม leave ด้านบนนะครับ กดปุ๊บหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะถามย้ำอีกทีต้องการออกจากห้องจริงไหม leave meeting ให้เรากดที่ leave meeting ครับผม เป็นการยืนยันการออกจากห้อง ก็ถือว่าเป็นการใช้โปรแกรม ZOOM ในโทรศัพท์ที่ ใช้ระบบ iOS นะครับเบื้องต้นนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ